น้ำหอมไทยขวดละ หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท คุณว่ามัน
บาท
luxury หรือมัน overrate ครับ มาเดินเล่นที่ไอคอนสยามเจอน้ำหอมราคาขนาดนี้เลยต้องเดินมาที่บูธเขาหน่อย
ครับ
พอเดินมาคุยเขาบอกว่าแบรนด์นี้อยู่มานานแล้ว
ซึ่ง PAWIS
เนี่ยเขาก็มีคอลเลกชันชื่อว่า The Majesty
ส่วน
ใครที่ชอบอะไร rare ๆที่ผมกำลังดมอยู่ก็คือ
กลิ่น
Absolute
อูดมานาคี
เพราะว่า ingredient เนี้ยเขาเรียกว่า Liquid of Gold ราคาลิตรหนึ่งเนี่ยราวๆ
ราคา
สี่แสนกว่าบาท ก็คือสูงกว่าทองคำด้วยซ้ำ
ก็
นอกจากนี้ก็ยังมีผสมพวก Black Pepper Cardamom แล้วก็
คา
Rosewood เพราะว่านี่คือ
เพราะ
Extrait de Parfum ที่แบรนด์ไทยแบรนด์นี้เนี่ยเขาตั้งใจให้มันมีความเข้มข้นสูง
ที่
สามารถติดทนนานได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดมเนี่ยก็ต้องบอกว่ากลิ่นเนี่ยมันจะ
ซึ่ง
old money หรูแบบเงียบๆถ้าใครเดินมาซื้อก็ต้องบอกว่าคุณเนี่ยรวยจริงๆนะครับนอกจากนั้นนะฮะเขาก็จะมีพวกของอย่างอื่นนะก็มาลองดูกันได้
และ นอก
ทีนี้คำถามสำคัญก็คือมัน
ได้
luxury หรือว่ามัน overrate ช่วยมาตัดสินกันหน่อยที่ไอคอนสยามชั้น
ช่วย
M ร้าน PAWIS เนี่ยเขาจะอยู่ถึงวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้เท่านั้นละเกือบหมื่นกว่าบาทเพื่อนๆคิดว่ายังไงอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มานะครับ
ขวด